นบะอันนั้นลุง
เอ
คอยนี่นั่นลุงแสงแก้วเมื่อไรเนี่ยบ่มีเฮา
โทรถามอัน
ตอนนี้กำลังจะได้เดินทางไปบ้าน บ้านนาว่าเมืองโซนบุรีแขวงสะหวันนะเขต ไปตัดไม้ตัดเพื่อนนี่แหละเนาะพอไม่ออก
เครื่องเย็นรถ
อ่าหรือว่าสิไปเพื่อกันยังไม่ฮู้เนาะไปเว อ่า นี่เนาะเครื่องเขาก็มีเต็นท์มีอันนี้เนาะเฉพาะเครื่องจะว่างมีธงผ้า แล้วก็มีเต็นท์เนาะของแพงได้ถือเพื่อนเนี่ยเจ้า
ผ้าห่มผ้าสบงหมอน
อืมเขาเขาไม่ถือเลยผมเหรอ จะคิดประหมนี่เสือแล้วมันนี่
เออ
เนี่ยเนาะ เตรียมเครื่องน้ำมัน มานี่แหละพอไม่ออก ป้าให้มันขึ้นไปฮอดถึงฮอดซิปเลย ตอนนี้กำลังเดินทางฮอดบ้าน โนนค่ายนะพอไม่ออก ตัวนั่งทางหลังเนาะ มาบ้านโนนค่ายบ้านสมณเณรจรแล้วตอนนี้ นี่เนาะ กำลังเดินทางไปตอนนี้ก็เลย ตอนนี้กำลังมาฮอดบ้านดอนซาดนะพ่อไม่ออก บ้านดอนซาด กำลังมาเอาคนเนาะมาถ้าเอาพ่อออกอีกจะจะคนยังไม่หู้เนาะ ครับเอาคนแล้วก็ไปพร้อมกันแล้วพ่อไม่ออกเลย
ว่างมานั่งอยู่นี่ออกเปียกวัดก่อน
ที่รวดนู่นหรือเปล่า
<laughs> ติดแนวเพิ่น
หนึ่งฟองเหรอ
แบง แบง
นี่เข้าหาโรงเรียน
มาถามทางเนาะ ฮอดน้องเบนก่อน
โรงเรียนนั่น
มาฮอดคำต้องล่องแล้วก็ฮอดน้องเบนก่อนจัง แวะเข้ามาทางบ้านคำต้องล่องเข้ามาแล้วก็ถามพ่อใหญ่อันนี้เนาะ
ตอนแรกก็เข้า
เนาะ ตอนนี้ก็สิไปต่อไอ้พ่อไม่ออก บ้านนาวาเนาะเข้ามาทาง บ้านคำต้องล่องแล้วสิฮอดบ้านน้องเบนก่อน ฮอดบ้านนาวาแล้วเนาะตอนนี้ก็ กำลังเข้าไปเนาะ มีว่าสิอยู่เสืออันนี้แม่นบ้านเฮินเพิ่นอันนี้ บ้านเฮินประชาชนเนาะ เออ <laughs> เพิ่นจะกินน้ำก็จะไม่ได้กินยงแยกแยกแยกอยู่ <laughs> น้ำเขาดังไม่จะน้อย อันนี้บ้านเหินคนเนาะ โอ้โอ้ เดี๋ยว <laughs> ถึงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอิญเธอเนาะก็เอิญเธอคืนแล้วก่อยเสียอีก <laughs> เขาก็ลืมเอาก้อนแล้ว เออมานี่ค่อยเคยมาแล้วสักครั้งนะ ค่อยเคยผ่านมาบ้านนี้ ค่อยผ่านลงลุ่มพวก ไปขี่รถมานี่แหละ ไปนี่มันจะมีโฮงซีออกไปนี่นะ
เอ
คันซีแมนได้
อ ออกออกมาไปนี่แล้วก็มาบ้านน้องเบนกระพากน้องเบนลงไปแล้วบ้าน
บ้านน้องเบ้นแหละอันนี้เออแม่แหละค่อยๆเข้ามานี่
กระบง
แล้วค่อยอ้อมไปลุ่มพุ่นที่ไปบ้านนาวาตัวลุ่มพุ่น
แล้วไปนี่บ้านน้องเบน
ถามคนนี่เนาะ วิทนาวาซอแอน
อ้ายหลงทางแล้วบัดนี้นะ
ไปเลยเลย ลงทางเลย
หลงทางเละเละเละจ้ะ
ตอนนี้ก็เฮาห่มก้อนหน่อมันแดดได้ผมไม่ออก อัน <coughs> เฮ็ดทางเนาะเออไทยอยู่นี่เลย โอ้โอ้โอ้จับจับ โอ้เลย เขาเอาไปแรง
มาเล่นเล่น
<laughs> ฮะ
เออ
ตะลูตะลูบ่
เออก็จืดแล้วนี่นี่นี่ หุ่นนี่เอาเอาขี่ไปทางนั้นนี่หุ่นยังสิกลับทางหุ่นอีกบ้านน้องเบนน่ะเออ เอาจักแล้วหุ่นน้องเบนน่ะทางหุ่นนี่เขาไปนี่แล้วก็โค้งทางหุ่นอันนั้นก็หัวเชวันนั่นน่ะก็อันนี้ก็หัวเชวันนี่ก็เคยไปเออจืดแล้ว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 วันนี้ เอาใส่บ้านประตง มันไปตรงพุ่นวิทย์อันนี้พุ่นไปพุ่น
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้าน ปะตงมาหรือบ้านบ่เลยแหละเพิ่นก็สิถามคนนี่เนาะเรือเพิ่นสิไปเลยเราก็มีฮู้นะพ่อแม่ออก นั่งอยู่ทางหลังสี่คน นั่นเลยเนาะบัดนี้
บ้านอย่างนี้
ฮะ
เว้าเลย
เพิ่นสิลงถาม
มาเลย
เพิ่นถามคนเนาะ เปาะปะในเพิ่นว่า เฮาก็สิเปาะปะในแหละพ่อแม่ออกเอ้ย อันนี้ก็สิได้เดินทางไปต่อเนาะพ่อแม่ออก นี่แหละ บ้านเฮือนคนก็สิประมาณนี้เนาะหลังเยอะเด้ หลังน้อยหลังเยอะเนี่ยก็มี ปะปนกันไปเนาะ มีแต่ต้นไม้เนาะแถวนี้ ก็ต้นไม้คักอันนี้แทน
นี่ลงหัวแล้ว
ลงห้วยลงห้องเนาะ ไปตามห้วยตามห้องนะพ่อแม่ออกเห็นอยู่บ่ มานี่เนาะ สั่นแห่งเลยตอนค่อยมาตอนยามพ้นนะเห็นบ่คลิปก่อนๆนะ น้ำท่วมน้ำห้วยมาอะไรแถวนี้ป้อทางขึ้นพระสันแท้
นี่นี่มันเนี่ย
ฮะ
เย็น
โอ้ยโตโต สัญญาณแท้
บ่
โอ้เจ้า โอ้ตายแล้วนะ
ยกรอนี่แหละ <laughs> กระจุกรอ
เนาะสูงแห่งดีว่ะ
มันเห็นเป็นทงหน้าไดเออเออเป็นทงหน้าว่ะ
ฮะก็เคยมาเนาะครั้งสำอิดพอไม่ออก
ได้เกียนนะนี่นี่นี่
บ้านเหินคนเนาะนี่ เออ โอ้โหมีแหงก้นยาวเลยเนาะ <laughs> ด่องขึ้นมากินอย่างนี้ ก้นเหมือนด้านมาแล้ว จากบ้านหรือบ้านยาเนาะมีหู้เลยพอไม่ออกเลย เพราะว่าไม่ได้เห็นป้าย ก็เบิ่งไปนำกันเนาะ มีหงซีเนาะ ศาลาครับว่า คือเนาะ ก็มีลักไผ่มีอันนี้ข้างแน่เลย แล้วก็มีไฟผ้าเดี๋ยวได้พอไม่ออกเลย เดี๋ยวคือฮอดบ้านคนนี้เทือเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้เอาหน้าที่ฮอดเหินเพิ่นเลยเนาะ กายมาก็ประมาณอยู่ครึ่งกิโลเมตร ครึ่งลักเนาะก็ฮอดเหินเพิ่น อ๋อฮอดแล้ววันนี้ก็ บ้านนาว่า สมใส เนาะวันซ้ำนี้แหละพอไม่ออกในเสียเบิ่งภาพบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่ง
ยังตาราง
นี่ใส่โจ เออประธาน เออเย็นจ้า
เอาไปเบิ้งไม้ก่อนเบาแล้วที่ไปชลาก่อนแล้วจำไปเบิ้งไม้
เออชะลาก่อนอืม
ของพระบาลก็อยู่นะฮะ
นี่ไปนำกัน
ไปทำกันก็ได้
ไป
รถเขาฮอดอยู่แล้ว
ฮอด
เอามาจอ
เอาเอา
ตอนนี้กำลังรับตอนกันเนาะ
มาไปนำความนำเสียงเด้อ
เออเออ
พี่น้องบรรณวาหับตอนได้เออประธานมา แล้วจะพูดจะทางก็ดีเนาะมีสักลักคุณก็ดี
เพื่อนก็
มาตื่นให้ท่วม
ชุมมานาพบาลนั่นเพื่อนให้นอนนี่ว่า นอนบ่ได้นะบ่มีชลากันมีแค่เฮาบ่มางชลานี่เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จังมา
ได้ ก็ใช่มาให้มันแคบฮะนะ
เออ
จะเฮ็ดห้องน้ำก็บ่ได้นี่ของญาทานญาครูผู้มาเฮ็ดวัดเฮ็ดอันนั้นชลานำ
โอ้
เพิ่นว่า บ่ได้เลยบ่มีห้องน้ำนี่นาไป
เออมันยากแล้วเนาะ
ไปถ่ายอยู่ป่าบ่ได้
อย่าทานแก้วบ่
กูมือนี่เนาะ
เออญาทานบางหันกับญาทานคำเดี๋ยวนี้เพิ่นเชียร์
อืม
แล้วก็คนในบ้าน
อันนี้เป็นเหินพระเฒ่าเนาะ
นาวานี่แหล้ว
พี่น้องมันตะแล้วเด้อ
แค่แม่พันธะพันธะอะไรนะแม่
เออ
ด้าชาวด้า
อืม
ด้า เอื้อยอันนั้น
เอ้ยเนี่ย
ชาวลอยฮะเออ
อืม
ก็ได้ดี
เออได้
ด่าบอก
เออ
เมียผู้นี้ก็ชื่อดีเนาะ
เออเนี่ยเพิ่นเนี่ยชื่อดี
แม่จันใบ
เออ
ค่อยก็จะมาน้อยจนมาเท่า
แม่นาลีแหละเนี่ยนะ
เด็กๆก็ว่าได้เท่าเดี๋ยวนี้เท่ามาแล้ว
สังขารพาไป เออขึ้นหลังบ้านมาพาไป โอ้ยหอดยานนั่นหอดยาน
อันน่าหัน อันช่วยหน่อยเอานันเดียว เอาอีกไม่จอกนะ
นี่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 เบิ้ลเด้อนี่เบิ้ลเด้อ
โอ้ยได้แต่เข้าหมดกินแล้วบัด
หมดไปไหนเลย มานะพอนา บ้านนี้แล้ว
การเลยเหาะตะวันยา
ออกมาไปบ้านนั้นวายทานเขา
ที่มาทำเพลงพี่ได้ก็ดีแล้วว่ะ
มันมาชันพีนอยู่คนนอกเออ โทรถามอัน เฉพาะรถคนนั้น
มันบ้านนาวาสมสะเย็น
นาวาอุ้มกระเบื้องนี่แหละ
เออ
ธรรมดา
เออ เออเล่าเพิ่นเนาะเล่าเข้าเพิ่นติดต่อกัน
หมอเป็นหน่อย
แม่เฒ่าเนาะ
เขาหังเขามี ไปตั้งแต่ อืม จนลืมแล้วบาทนี้ยังบ่ลาย
อืม ก็กันย้ายอ้อไปให้ไปนาคือว่าแล้วเนาะ
อืม ก็ออกไปชอบมากนาวาจะซุป
อันนี้ฮอนนาวาสมใสพอไม่ออก
นาวาเนื้อ
นาวาที่
เขาเขาสิไปอันศาลาเนาะตอนนี้ ไปท่าคนอยู่ตอนนี้ฮะ
อันนี้นาวาต้นไส้นะนาวาจะ
มันมีทันฮอดเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้วเนาะมันนาวา ผสมใส ศาลานี่
บางที
บางทีเออ ปะปะเจ้าได้ เบ เบไปไหนให้จะดูหน่อยจุดนูดึงแล้วไป
เออจะบอกคือกัน
แต่กัน ไปชีโมงมาช่วยได้ไปทุกชีโมงดูอะไรพระ ไปพระ
เออไปที่โมงเทื่อให้ ขึ้นเทื่ออะไร เจ้า
เจ้า
อันนี้ผู้เฒ่าอยู่ในบ้านนี่เนาะ
เพิ่นนั่นเพิ่นเองไหว้พระนั่น
เออเพิ่นเพิ่น
เฮาคนอันนี้ก็ไหว้คือกัน
บ่เพิ่นไหว้เอง
ไหว้
เออเมื่อเช้า
เตียน
อันไหนน้อยช่างสอนแต่ตะบือจะลืม
ในคดี เอาเนี่ยพอไปอยู่ในบ้านเนี่ยพอฟ้องหรือเนี่ยพอ
น้องตัวเองที่นั่น
เนี่ยพอสม
อืม
ตะกี้ฮู้จัก
พ่อ
มา
ดิ
เฒ่าเนี่ยชื่อแล้วซะ
พอชมนี่เห็นไหมนั่นนะอยู่ในบ้านมีเจ้าก็คือ
เออซื้อนี่ก็ บ่ซื้อเจ้านี่ก็อันเออ
ชื่อเจ้าชื่อแล้วพ่อเฒ่า
เสียงพิมพ์
เสียงพิมพ์
ก็อยู่วัดมีเจ้าก็อยู่สอง
ไปอยู่วัดตะแล้วคือกัน
เออ
กันน่ะเบิง
เสียงพิมพ์
แต่เขาลุงเปิ้พ่อเฒ่าเปิ้
อยู่เบิงก็อยู่เกงกอกพูด
เออ
ไม่ได้
กันตะกี้อยู่วัดวัดวัดเก่าวันไหนบ่แม่นวัด
เออ
นี่อันน่ะ
ใหม่นะ
เออ
วัดแต่เก่า
จัวเป็นจัวน้อย
อะไรก็ มอเนี่ยก็
อันน่ะเชียงหิน
อยู่เชียงชุ่ม
เชียงห้องอยู่เชียงชุ่ม
อืม
เออ
ไปอยู่เชียงชุ่มเลยอยู่สวรรค์
อยู่เชียงชุ่ม
อยู่เกกอกอยู่สวรรค์
แม่น <laughs>
บ้านห้อง
เชียงห้องฮะแต่ยากันคือที่อยู่กันเพื่อนคือ
ยาในยาเพิ่น
เจ้าฮู้จักกันแล้ว
บอกให้เคย
เพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นตะกี้ ก็มา เก่งเลยไปเกณฑ์เนี่ยพอนั่นโอ้ผมเป็นหมอลำตะกี้เนาะ
โอ้จักเพื่อน
หากเสียงแต่ว่าอยากดีได้ เออ
เป็นครูสอนสอนอยู่ละหาน้ำสอนอยู่ที่แยกสอนมุ่งโฮงเจ้าพี่พี่
หมออ้ายเพิ่นน่ะ อืมมหาสม อืม
ลบไปพุ่นกัน เลยเอาเมียอยู่นั้น
เออ
ซึ่งออกเอาเมีย
<laughs>
แล้วก็บวชอีกขึ้น
แม่
นั่นแหละในไอ้รอน
ชีโป้นพุ่น
เออแม่น
อยู่วัดชีโป้นวัดเก่าหันวัดชีโป้นตะกี้อ่ะ
ลอง ไอ้อันอย่าง
วัดโชว์นั่นแหละลูกลงไปเอา ขึ้นไปเอา
อืม
ไอ้
ลงไปตาย
อันนี้อยู่ศาลาเนาะ
อยู่เชียงใหม่เนาะ
อันเอตะเบินไปหลัง
ศาลาบ้าน
หลังตะปุด
นาวาประสมไส
อื ม
หลัง
มื้อแลงนี่ก็จะได้พักอยู่นี่
ตัง มีในเตือน
เนี่ยเคนเจอกันหึง
อยู่อ่ะ
เคนเนี่ย
นกปะ โน
นี่แต่ชื่อเนาะว่าไปเอาก็ลบเออ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
ทางแม่ออกก็หามนำมาเนาะ
ห้าหกกล่อง กระมังนะคือได้
เด้อนี่เนาะนี่
สังกะสีก็ยังไม่ไหม้อยู่เนาะ
ไม่ฮะก็แล้วใหม่ๆแล้วพี่กายนี่
มาเลยต้องไว้ดอกให้เลย
เออแม่
แล้ว
เริ่มสลอง มีลูกที่ ศิลวัตรกันศิลวัตรสิ่งผิด
พ่อเฒ่าเพิ่นเลยก็ลืมแน่
ได้พิจารณ์เป็นสิ่งที่
เสียง
ชื่อน่ะ
จากบ่เคยเจอเพิ่นเลยก็
อาจารย์น่ะนะ
พ่อเฒ่าเสียงพิมพ์บ่
เสียงคือกัน
เสียงพิมพ์มาหรือพิมพ์นี่เลยเนาะ
เอาเลยไปถาม
พิมพ์บ่
ไปถาม
เสียงพิมพ์เสียงพิมพ์บ่
เป็นแน่จะปี
เออถามลุงต้อย
เสียงพิมพ์แม่นแหละ
ถามเจ้าฮันเกิดชั่วจิกมอง
บ่บ่ได้อยู่อยู่อยู่ปีนึงอยู่นั่นแล้วนะ
บ่แม่นอยู่ปีหนึงเขาจะอายุจักปีแล้วดีนี้นะ
เดี๋ยวนี้อยู่แปดสิบห้านี่
โอ้
อาย
ก็
อายุแปดสิบห้าพู้น
แต่ลุงเซ็นจำนวนตะกี้ยังเพิ่นก็ยัง
เป็นแค่น
นั่นแหละนะอันนี้พอ
จะนวล
จะนวลกันยังอันนะอันน้ำลังเจ้าออกแล้วเนี่ย
ออกแล้ว
เป็นแต่แจ้งเจ้าชิกแล้วอันนั้นพอญาทานเป็น
อยู่ละหาน้ำพุทธอยู่ละหาพุทธ
จะอยู่ละหาน้ำ
โดน
แน่
อยู่ละหาบ่ได้อยู่นะฮะ
อยู่บ้านบ้านกันบ้านละหาโคไม่อยู่อยู่ละหาน้ำ
ละหาน้
เอออยู่บ้านตะแลนะปีนึงบอกโบสถ์อยู่บ้านตะแลนะปีนึง
ำแต่แล้วเดี๋ยวปีนึง
ง่ายไป
อันนี้ยังอาจารย์ไทยก็อยู่น้ำกันกับยาพอเพิ่นนี่เพิ่นนั่นก็อยู่น้ำกันอยู่ในนั้นเดี๋ยวขน้อย
แต่ท่านชมทีนี่
โดย
อย่างผู้ชม
อันนี้โว้ยคุณอยู่นะฮันใจน้อยอยู่ในวัดตะเลวแต่น้อย
บัดแรกเพิ่นว่าเสียนิพพานอยู่บ้านน้องโบ
โดยน้องล่วงนี่แหละ
น้องโลงน้องโบนะ
น้องบัวล่วงให้
น้องโบโลงนะเขาจะก็กลับไปมีศาลาอยู่น้ำ
เกิดว่าแต่เกิดน้องล่วง
มันจะตามไปแล้วมันเอา
ทานหาทานไหมโมเมนต์ได้ทานดินทานไม่เลยเดี๋ยวนี้คุณชอบเนี่ยคุณเอาดินนี่ชอบทานตอนนั้นทานน้อย
ท่านอย่าทานเจียงหัน
บ่แม่นเติมทาดตัวนั้น
ตัวในอัน
พี่ธาตุตัวใหญ่เลยจังธาตุไปผู้ชูมตัวนั้นอยู่ดงตัวนั้นแกมดงตัวนั้นธาตุตัวนั้น
เจียงพระวัดป่า
นี่เขาว่าธาตุอันนี้เจ้าเขาว่าแต่ยังนองหลวงธาตุตัวนั้นธาตุไม่ไม่ดูไม่อยู่
เอา
แต่มันเฮียนมาแล้วสอบไหมคุณเอาดินมาอกยัง
เชียงพิมพ์
เสียงพิมพ์
เออเสียงพิมพ์เสียงพิมพ์
ส่ง
เออ
ส่งห้าล้านมีพี่น้องบ่
มี
ใครพี่น้องสหรัฐ
มีมีพี่น้องไอ้บ่อีสานนั่นน่ะ
มี
ไพ่ซื้ออะไร
ชื่อให้เพิ่นเพิ่นตายแล้วยังแต่ชุมเออยังแต่อันนั้นนบะอันนั้นลุง
เออ
ยังลุงแสงแก้ว
พอออกพอออกว่ะ
เออ
พอออกแสงแก้ว
เออแสงแก้ว
ก็ได้ติดต่อกับเพิ่นอยู่แต่ว่า
ติดต่อมึงหันกัน
เออ
ติดต่อ
ใครเยอะ
แสงแก้วและน้ำน้ำ
<laughs>
น้ำบ่าวน้ำบ่าวน้องชายน้องเมียก็น้อยก็ตายอยู่พุ่นเลยส่งกระดูกมาพี่
เออเออ
ยังยังทานยัง
อันนะคนบางกระเบานี่อยู่นะ
เออมีมียาคูยาพ่อมันได้ยาคูนี่
ยาคู
เออ
ก็อยู่ในวัดเพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็เมียเพื่อนอีกตายเพื่อนว่าที่ชง
กระดูกมาพี่
กระดูกอีกชงลูกเมียเพื่อนน่ะเมีย
อืม
เงี้ยวก็ได้
เขาจูดใหม่ๆใหม่ขน้อยลงโอ้ย
อันไหนนั่นนะ เออชาลัด
อืม เห็นอยู่เพิ่นกำลังสร้างซิมบ่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านอยู่บ้านกระเบาเพิ่นกำลังเฮ็ดซิมบ่คือว่า
เออกำลังเฮ็ดชิม
เออ
กำลังเฮ็ดชิม
ได้ยินเพิ่นโทรมาอยู่ว่าเฮ็ดซิมใหม่อยู่นะ
เออ
เพิ่นนี่ถ่ายทำส่งไปให้อเมริกา
เออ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 นี่แหละ
พ่อทั้งที่
อันนี้นางกา บาบับ กับนาง
มีไปเลี้ยงงัวเลี้ยงปลา เลยเอา
ลืมเลยลืมคำบอลบาวมา
อืม
หลาน
เออ
หลานเช้า
เพิ่นท่านเห็นเนี่ยประธานโคตรทานเกี้ยงเหรอ
เออเห็น
โดย ของลุงจันไทย
อยู่นำกันเปิดเขา
จันไทยนี่
อาจารย์ไทยกับพ่อผู้น้อยนี่แหละสำคัญนี่แหละอาจารย์ไทยมากะลา นี่พระเจ้านี่ดิ